สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดาราดังงานเข้าโดนปาของเหม็นใส่หน้าบ้าน เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับดาราสาวนางร้ายคนสวยอย่างสาวเบนซ์ปุณยาพรที่ช่วงนี้เธอมีผลงานให้ติดตามอย่างละครเรื่องร้านดอกงิ้วที่เธอนั้นรับบทเป็นนางร้ายที่ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นตีบทแตกมากๆครับทำเอาแฟนๆอินหนักมากล่าสุดสาวเบนโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าใครใจร้ายทำกับปุณได้ลงเอามาปาบ้านเขาอินละครได้แต่เราต้องมีสติเด้อไม่ต้องถึงกับขนาดนี้ก็ได้ปุณย่ากลัวแล้วจ้าท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก News Live Work ขอบคุณครับ